เศรษฐกิจแบบนี้เงินสดสำรองฉุกเฉินควรมีเท่าไหร่ดี คุณอาจจะเคยได้ยินครับว่าเงินสดสำรองฉุกเฉินเราควรจะต้องมี สาม เดือน หก เดือน หรือบ้างก็ว่า สิบสอง เดือนเนาะของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเรา แต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับเงินสดสำรองฉุกเฉินของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ครับ เพราะในเรื่องของตัวพื้นฐานการเงิน ความเสี่ยงเรื่องของการเงินของเราก็มีความแตกต่างกันด้วย วันนี้นะครับผมก็เลยเอา สาม ไอเดีย สาม รูปแบบมาฝากทุกคนครับ แบบที่หนึ่งเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนตัวคนเดียว ดูแลเฉพาะตัวเองเนาะและที่สำคัญคุณบอกว่างานของคุณหาง่ายนะครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะบอกว่าโอเค ถ้าสมมุติเราเกิดปัญหาการเงินจริงๆ ครอบครัวพร้อมที่จะ support การเงินของเรา ตรงนี้เนี่ยนะครับการที่คุณมีเงินสดสำรองฉุกเฉิน สาม เดือนถึง หก เดือนตรงนี้ก็อาจจะเพียงพอครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าคุณบอกว่าโอเค คุณดูแลตัวเองคนเดียว แต่ถ้าเกิดปัญหาการเงิน คุณก็ไม่อยากให้ครอบครัวเข้ามา support และที่สำคัญงานของคุณก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นเนาะหรือบางคนนะครับถ้าเปลี่ยนงานแล้วก็อยากมีทางเลือกในการหางานใหม่นะครับสมมติเราได้งานใหม่ไปแล้ว ก็ใช่ว่าเพื่อนร่วมงานนะครับงานเนี่ยมันจะ happy กับเราตั้งแต่งานแรกเลยเนาะหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าแบบนี้นะครับ make sure ของคุณเนี่ยนะครับก็อาจจะกระเถิบเงินสดสำรองฉุกเฉินขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อให้เรามีอิสระในการเลือกมากขึ้น ซึ่งเงินสดสำรองฉุกเฉินของคุณก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หก เดือนจนถึง สิบสอง เดือนครับและรูปแบบที่สามครับผมก็คือเริ่มมีคนข้างหลังที่อยู่ในการดูแลเนาะเน้นปลอดภัยและแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตัวคนเดียวแล้วครับมีพ่อแม่ต้องดูแลมีลูกต้องดูแล ถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าแบบเน้นปลอดภัยเลย เงินสดสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันจะไม่ได้ฉุกเฉินแค่เราคนเดียวแล้วถูกไหมอาจจะมีโอกาสที่พ่อแม่อาจจะมีเรื่องจะต้องใช้เงินฉุกเฉินลูกมีเรื่องจะต้องใช้เงินฉุกเฉินนะครับแบบนี้เงินสดสำรองฉุกเฉินของคุณอาจจะต้อง สิบสอง เดือนเผื่อขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราก็คงไม่อยากให้เจอในกรณีว่าเฮ้ยถ้าสมมติพ่อแม่เกิดป่วยแล้วไม่มีเงินเข้ามา support เนาะนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อไว้นิดนึงครับ